เอากันดางไว้พี่น้อง มองเก้านี่นะครับผม เดี๋ยวเราสามารถลุ้นน้ำกันครับว่าสิมานบ่ได้พี่น้องเด้อ ครับ เอาตรงประกาศโอ้ ก็ตัวตอกเสยพี่น้องเอ้ย อ๋อโอ้ โอ้ยครับผม เหขาดพี่น้องโอ้ยเนาะ ครับผม พี่น้องนี่ ครับผม เดี๋ยวสิพาพี่น้องเอามาเบิ่งปลาครับ ปลากันไว้ครับผม มังกรเข้าพี่น้องครับ เอากันดางไว้พี่น้อง มองเก้านี่นะครับผม เดี๋ยวเราสามารถลุ้นน้ำกันครับว่าสิมานบ่ได้พี่น้องเด้อ ครับ ครับ เอาตรงประกาศโอ้ ก็ตัวตอกเสยพี่น้องเอ้ย อ๋อโอ้ โอ้ยครับผม เหขาดพี่น้องโอ้ยเนาะ ครับผม พี่น้องนี่ เมื่อกี้ปลากันแหขาดได้พี่น้อง นี่ครับ ปลาเล่นตัวเงี้ยครับนี่ ทั้งคุณครับบอลเต็มเลยพี่น้องผมทั้งคุณ ครับผม ตัวนี้ก็แม่นด้วยครับนี่เออตัวใหญ่ๆเลย นี่ครับ ตัวใหญ่ๆแล้วครับ น้ำลงซ่าครับพี่น้อง โอ้ดีครับผม เต็มเลยครับ หลายครับ โอ้พี่น้องครับ ทอดปลาบูครับ โอ้ดีครับผม ทอดปลาบูพี่น้องครับนี่ ปลาบูใหญ่ครับ โอ้ หลายครับพี่น้องเอ้ย เออดีครับผมหลายครับพี่น้องครับ เต็มเลยพี่น้อง คุณครับผมบอลเต็มเลยพี่น้องคุณ คุณครับผม เต็มเลยครับ รอพันเดือนพี่น้องครับ รอพันเดือนครับ ติดเต็มเลยพี่น้องคุณเห็นไหมครับนี่ครับผม ถือขึ้นเหขาดพี่น้อง มา มาเอาปลาครับผม อยู่กับพันเดือนเท่าครับพี่น้องครับ
เขาก็เล่นกินกัน
<laughs> ว่ารุ่นด้วยกันครับพี่น้องว่าสิ หลายปันไหนครับผม น้ำเริ่มแห้งแล้วครับ
มันบ่ลง เนี่ยท้องมันบ่ลง ประคอไป ประคอไปเลย
หาเล่นครับ
ปลาไม่หย่อนเลย พวกแหมบ่ลง
สิมานมาพี่น้องครับสวัสดีครับ ครับผม กันไว้ตอนน้ำขึ้นครับพี่น้อง เมื่อนี้เห็นพันเดือนเห็นปลาเขาได้กันไว้ครับผม
ไอ้เหรอมัน มาเลย มาทำ
เงียดกุ้งครับพี่น้องครับ
กุ้งไงนั่นนะกุ้งกุ้งแช่บวย
กุ้งแช่เบื่อครับพี่น้อง
เฮ้ย
เฮ้ยโอ้เดี๋ยวโอ้ตกหนักแล้วครับ โอ้ยกระเป๋ากระเป๋า
โอ้
หนึ่งสองสามโอ้นี่ครับผม ไหลมาครับไหลมาไหลมาพี่น้อง
นี่มีแต่มองนี้แล้วนี่ปลาไปจากโตเอง
เอ้ย
เจ๊
เอ้ยนี่ครับพี่น้องครับ
นี่ปลาบู
อุ้ย
พูดสองโตสามโตเลย
เฮ้ยปลาบู ปลาบูขึ้นไรอ่ะ อ๋อ ปูยักษ์ปลาบูยักษ์พี่น้อง
เออสามโตเลย
อ๋อ
นี่แหละโต
สามตัว
นี่ที่คอยเห็นนี่ครับ เออได้ตบเลย ปลาบูได้ปลาบูตอนดิ่ง
ครับผม เออพี่น้องครับ
ปลาบูสามตัว
ปูสามตัวเลย โอ้มันมาอีกแล้วครับพี่น้องครับ
อืม ยกมาได้ต้องไปไปล้าง
งานครับพี่น้องครับ ปลาบูครับพี่น้อง
พ่อก็ไปอยู่
ปลาบูสี่ตัวครับ อะไรมิได้ปลานิ่นครับ ปลาหมอเทศครับ ครับพี่น้องครับ
ก็บุกได้
ปลาพี่ไอครับผม เออนี่ปลาบูนี่เป็นโล่นะครับพี่น้องครับตัวหนึ่ง ใส่โล่ครับ นี่ครับพี่น้องครับ มันมันนะครับพี่น้องครับนี่ โอ้ยพี่น้องครับมีตัวใหญ่ครับผม นี่คือพี่น้อง ปลาบูครับ ตัวนี้นะสิโลโลเป็นโลครับพี่น้องกันโลกลัวครับผมนี่ตัวใหญ่แห้งครับ ปลาบูครับ อันมันอีกแล้วครับพี่น้องครับ โอ้ย อ้าวพันเดือนเท่า โอ้นี่ครับปลาบู สามตัว สี่ตัวครับปลาบูครับ
ไปเรียกกันต่อ
ปลานิ่นบ่ตัวไหนปลานิ่น
มานิ่มมีอยู่สอง อยู่สาม
ปลานิ่นสามตัวสี่ตัวปลานิ่น
ครับผม มาข้างนำ เอาไปไปเอาไปเอาสักสองตัวไปหนึ่ง
เอา
นี่นี่เอาตัวกลางกับตัว เอาสองตัว
เออเอาเอาเอา ครับมันมันแล้วครับพี่น้องครับ
เอาปลานี่ตัว เอาเลย เอานิดหนึ่ง นี่ไอ้เบิ่งเฮ็ดปลา
ครับผม
โอ้หลายเติบไปเลย
<laughs> เออพี่น้องครับ
แต่มันแต่มันบ่มีปลาใหญ่
มันมันนี่แหละครับพี่น้อง เต็มเต็มแล้วครับพี่น้องเอ้ย ครับผม
สองตัวปลาบู
โอ้นี่ครับพี่น้อง
ตัวตัวน้อยกับตัวใหญ่
ไปไปมันมันครับพี่น้องครับ
ปลามันเขามันเขาจะได้เอาสี่ตัวเลยวะ
<laughs> มันมันครับพี่น้องครับ
แก่เลยวะ
คลิปนี้ก็ขอฝากไว้น้ำเนื้อพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม
โอ้ยเบิ่ง
เป็นแรงใจให้น้ำเนื้อครับผม พบกันคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ